สวัสดีเจ้า วันนี้มาทำน้ำปู๋กั๋นเจ้า ก่อนอื่นก็เอาปู๋ตี้เฮาซื้อมา หรือว่าเฮาไปเซาะมา เฮาเอาไปล้าง ไปล้างหื้อมันสะอาดตี้สุดเลยเจ้า แล้วก็เอามาใส่เครื่องโม่ ใส่เครื่องโม่แล้วเฮาก็เอาพักไว้ แล้วเฮาก็มาเตรียมสมุนไพร สมุนไพรจะมีใบขมิ้น แล้วก็จะไคร้ตี้เป๋นหัว หรือว่าใผจะเอาใบมันใส่ลงไปตวยก็ได้เจ้า เพราะว่ามันจะจ้วยหื้อดับกลิ่นคาว สมุนไพรบางตั๋วเฮาจะบ่ใส่ลงไปนะเจ้า เพราะว่ามันจะทำหื้อน้ำปู๋มีรสชาติตี้เปลี่ยนไป แล้วก็มีกลิ่นของสมุนไพรตี้ไปกลบกลิ่นน้ำปู๋ เฮาจะใส่สมุนไพรบ่กี่อย่างเจ้า ต๋ามตี้ในคลิปเลย แล้วเฮาก็จะเอาสมุนไพรเนี่ยมาปั่นรวมกั๋นหื้อมันละเอียด แล้วก็คั้นเอาน้ำมันกับน้ำปู๋เอามาผสมกั๋น แล้วก็เอามาเก็บไว้ 1 คืน แล้วเมื่อเจ๊ามาเฮาก็มาตั้งไฟ ตั้งไฟแบบแฮงๆ เลยนะเจ้า เพราะว่ามันจะทำหื้อกลิ่นน้ำปู๋ตี้เหม็นๆ หั้นออกไป เพราะว่ากลิ่นต๋อนแรกนี่มันจะแฮงมาก แฮงแบบแฮงสุดๆ เลยเจ้า สักกำเฮาก็มาเตรียมเกลือ เอาเกลือมาล้าง ล้างหื้อน้ำมันออกสักหลายๆ น้ำ พอเกลือได้ตี้แล้ว เฮาก็เอามาเตรียมใส่หม้อ พอเอาใส่หม้อแล้วเฮาก็จะโกน โกนน้ำปู๋ โกนไปเรื่อยๆ เจ้า พักได้เป๋นช่วงๆ นะเจ้า แล้วก็เฮาก็หมั่นโกน เพราะว่ากั๋วมันนั่งก้นหม้อ แล้วก็จะทำหื้อน้ำปู๋มันไหม้ เฮาก็หมั่นโกนหมั่นเช็คดูเรื่อยๆ นะเจ้า ช่วงตี้มันใก้จะได้แล้ว เฮาก็บ่ดีป่อยมันไว้นะเจ้า ลดไฟลงมาแล้วก็โกน โกนเรื่อยๆ เลยเจ้า โกนจ๋นหื้อมันได้ตี้ แล้วก็หมั่นเช็คดู เช็ค อ๋อ ยังบ่ได้เตื้อ เฮาก็โกนไปแหม แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆ นะเจ้า ช่วงนี้ โกนจ๋นแบบ จ๋นหื้อมันหนืดๆ ขึ้นมานะเจ้า หนืดมอกบ่หายบ่ดี เพราะว่าถ้ามันแห้งแล้วมันจะหนืดกว่านี้แหม ช่วงนี้เฮาก็หมั่นดู บ่ดีละนะเจ้า โกนไปเรื่อยๆ เลยเจ้า โกนจ๋นกล้ามแขนขึ้นไปเลย อันนี้คือใจ๊เวลา 1 วันเลยนะเจ้า ตั้งไฟตั้งแต่เจ๊า ตั้งแต่ 6-7 โมงเจ๊าเลยเจ้า กว่าจะได้มานี่ประมาณ 5-6 โมงเมื่อแลงเลยเจ้า พอได้ตี้แล้ว อันนี้คือหื้อมันเย็นแล้วนะเจ้า เฮาก็มาเช็คดูแหมกำนึ่ง โอเค มันได้ตี้แล้ว เฮาก็มาเตรียมใส่กระปุก กระปุกนี่เฮาจะล้างไว้ ล้างไว้แล้วแบบล้างหื้อมันดีๆ นะเจ้า เพราะว่าน้ำปู๋นี่เฮาจะเก็บไว้กิ๋นต๋อนเมินๆ เอาเก็บไว้กิ๋นได้ทั้งปี๋เลยนะเจ้า โดยตี้บ่ต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ มันจะบ่เน่าบ่เสียเลย พอได้ตี้แล้วเฮาก็เอามาใส่กระปุก ก้อยๆ ใส่ลงไปนะเจ้า พอใส่กระปุกเสร็จแล้วเฮาก็มาเตรียมเช็คดูว่ารสชาติมันได้ก่อ ลองเอามากิ๋นกับข้าวดู อ๋อ รสชาติโอเคเลย แล้วก็เรียบร้อย ขอบคุณเจ้า